ไผนอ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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอ้โหมาต่อกันนะคะ อี พี สอง ลงแล้วลงแล้วยอมลงแล้วสวัสดีจ้าสวัสดีจ้ากันสวัสดีแม่แม่จ้ามาอาบน้ำด้วยกันจ้ามาด้วยจ้ามาอาบน้ำกับหนูนะคะเฮ้ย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 ไอ้ยาเออเฮ้ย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 ในขณะนี้ถ้าใครมาเรียบร้อยโดนแน่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ด่าบนสูงตักตักตักน้ำเปล่ากันตักน้ำเปล่าสูงเฮ้ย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 โอ้โหขาหลังก็มาโอ้โหเตะยังเตะใบไม้อายาใบไม้อยู่ในน้ำติลูกเออนอนลงนอนลงตูดบ่เปียกนอนลงอย่าดันมันเจ็บเจ้าของนอนลงตูดบ่เปียกฮะเร็วๆเอาพี่ก็เรียกแม่ก็เรียกเอาไปดีบ่บัดนี้เอาจะไปไหมแม่ก็เรียกพี่ก็เรียกหนูจะไปไหมเมืองแม่ที่หดตูดให้ตูดบ่เปียกนี่ลงน้ำจังไหนบ่นอนนอนลงโอ้ว้าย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 าอาบให้แม่พร้อมไหมแม่ก็เปียกตัวเอ๊ะเอ๊ะพูดอ่ะพูดอ่ะใบไม้ใบไม้อืมเอาเก็บขึ้นเก็บขึ้นไหนใบไม้อยู่ตรงไหนเก็บขึ้นเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมหนูไม่นอนก็มันเย็นติลงอ่างนี้ยังไม่เห็นนอนเลยนะคะนี่ตั้งแต่เล่นมายังไม่กล้านอนเลยนอนลงจะไปใส่ตูดบ่เปียกค่ะเล่นน้ำตูดบ่เปียกค่ะเล่นน้ำจังไดคะตูดบ่เปียกนอนลงติล่ะ เอ้ยนอนลงนอนลงไอ้เออ นอนดีๆนอนดีๆนอนตีน้ำบุ้มบ่ำบุ้มบ่ำเลยแม่ ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ตูดหดตูดหดตูด ตูดบ่เปียก อ่ะลงไหม อ่ะลงดีๆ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  โอ้อมน้ำไปใส่ เอาไปเป่าให้ผู้ใด มาลงมาลงมา มาเด้อมาเด้อเอาบ่ลงลงก่อนเด้อเอาไปแล้วไปแล้ว ไผนอไผนอ ไผนอ ไผนอ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปปะแป้งแล้ว อืม หนูอาบน้ำมาหนูก็จะมาปะแป้งจ้ะ หาที่ถูพุ่น หลักคือว่าถูเสาอยู่พูนเสามีให้ถู หืม มาถูปีปีจังมวนเตะ หืมหืมหืม ไต้เชียวไต้เชียว พี่เพิ่นก็เอาน้องดีดีห่วงน้องคักเพิ่น หืม นี่สินอนเอาน้อง พี่ปีนอนลงพี่ปีนอนลงดีๆ ปีนอนลงเอาน้องกะ นอนโอ้ผู้ใดตด พี่คือน้อง หื พี่คือน้องผายลม ตะอี อุ้ยน่ารักจุงเบย อ่ะบนสูงบนสูงบนสูง บนสูงไหมบนสูงไหม โอ้ย เออเออเอาเอาเอา เอา โอ้ยเนาะ อืม ความดื้อความซนความน่ารักนะคะ ของสาวน้อยใบข้าวพูดอะ ค่ะมันแห้งแล้วก็ไปลงน้ำใหม่เด้อ ถ้ามันแห้งแล้วไปลงน้ำใหม่มาหยังมาหยัง ทักทายแม่แม่ ให้เห็นเต็มจอติ อืมปี อืมคุณ เต็มเต็มเลย อือหือ อืมหนาพันติด นี่ เออ เออก็มาดีคะ นี่แน่ ถู ถ้าหันตูดไม่ถูล่ะ โอ้ยนั่งนั่งเอาน้อง เออ เออเออเออ เออเออ แล้วน้อยเขาสิตดใส่ดังเลยนี่เอาเอา เอาน้อยเขาสิตดใส่ละเอา นั่งลงดีๆ นี่หูท่านั่งไง การนั่งทับขาข้างหนึ่งไว้อีกนะ ลงหลุมแล้ว โอ้ย <laughs> โอ้ยหนาอยู่ <laughs> โอ้ยหนอ ใบข้าวเอ้ย แม่มีบ่ไปเฟียมาเฟียพี่เอ้า มาอ่อนพี่อยู่นี่ล่ะ เล่นกับพี่สนุกดีจ้าว่าซั่น พี่ก็มีความสุขนะได้เล่นกับน้องนี่ อืมอืมจ้องใส่ตัวใด เอาตัวไหนเอา แม่เรียก แม่เรียกไปกินนมแล้วนุ่นไป เออไปดิแม่เรียกไปกินนมแล้วเร็วๆ เร็วไปหม่ำมัมเร็ว บ่ไปอีก เล่นกับพี่มวนอยู่ หนูกำลังสนุกอยู่กับพี่เลยจ้า โอ้ย <laughs> ละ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 สิหมุนไปหยังจังสันอ่ะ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  อ่ะอ่ะ มันเข้าบ่ได้ก็ยังสิหมุนเข้าไปอยู่เนาะโอ้ย เออ นั่น แอบแบวแอบแบวแอบแบวอ่ะบนสูงบนสูง โอ้ย พี่ก็ยืนกวมไว้เอา อืม อืม พอดีบรึบอืม ที่นอนพอดีกับหนูเลย แม่เรียกหลายรอบแล้วนะ แต่หนูไม่สนใจ หนูกำลังสนุกอยู่ พี่กับบ่หูอยู่ นี่ เอ๊ะ อืมกวมน้องไว้ไหม ฝุ่น ฝุ่น ยันน้องได้รับอันตรายติ กวมไว้ เรียบร้อย เอาคู่ลงไปห่วงอยู่หม่องหนึ่งคู่อยู่หม่องหนึ่งแล้วถัง
ไปไป
อื่น
เอาไว้กูแตกห้องแตกด้วย
พี่ห่วงหลุดอยู่พี่ เห็นว่าอยู่ขาหลัง
ห้องรถยังมันหักกัน
นี่อยู่ขาหลังนี่
หัก วัด หักเร็ว
เรียบร้อย
หัก แอนเตอร์ซินบ่จ่ายเลยเนี่ย หัก
เรียบร้อย
คน
อืม ช้างพัง
หักคน
ช้างพังของแท้
หักคน
หย่อหย่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป
เอาขึ้นฮึบฮึบเออเนาะ
หักคน ห่วงมันสิได้กินหน่วยหรอก
เออ
หักคน
เออ
วัด
อาบน้ำเอง นักเลงพอ อาบน้ำเข้าบ้านจ้า
ไป
มายังนี่ มายังนี่ อุ่น
ไปไปเข้าบ้านเลย
โอ้น้ำพุ่งออก <laughs> ไป เข้าบ้านกัน ไปเข้า เข้าบ้านเร็ว เร็วมาเร็ว เข้าบ้าน อุ่น ไปหยอกกันก่อนก่อนที่เข้าบ้าน นอน
สีสีหางสั่นก็แม่ใบเข่าจะคอยหางยาว
ไปเข้าหางยาวคือแม่ ที่ปีหางอยู่เครื่องก้นพุ่นเนาะ อยู่เพียงกกขาหลังอัน
แป้งเอ้ยเอ้ยจะพากลับบ้านแล้ว
ของแม่เกือบถึงถึงขานั่นน่อง ของน้องก็คือกัน มามา เข้าบ้านเร็วเข้าบ้านเด้อโอ้ นอนเจียกนอนกิ่งเอาละบัดนี้เอา มวนเลย เอา กิ่งกลุ่ม
ปาแป้งจะค่อยเข้าบ้าน
ลุมกลุ่มลุมอยู่ ปะแป้งแล้วเออโหแม่ตายแม่ อาบน้ำทาแป้งเข้าบ้านนอนไปไปเข้า <laughs> อุ้ย อืม เฮ้ย อืมถูต้นไม้ มาแล้ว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 ฮึบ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  ฮึบฮึบ
มาเด้อไปจะกินกล้วยเด้อ มาเด้อไปจะกินกล้วยเด้อ
เข้าบ้านแล้วจ้า
ตามใหม่กัน มาเด้อไปจะกินกล้วยเด้อ
บ้าลีลาการเข้าบ้านถึงบ้านแล้วเข้าบ้านแล้ว อ่างั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่แม่มัมมัมก่อนเออเพิ่มพลัง เข้าบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบายอย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจค่ะ